10 กว่าโวลต์เลยนะ แผงเดียวนะครับผม แผงเดียวนะแปดเองนะครับนี่ครับ89นี่นะครับ Tanum Channel ครับเนาะอ่ะมือนี้นะครับผม แต่จะมาพูดถึงเรื่องของ บอร์ดผสมไฟเนาะนะครับนี่นะครับ บอร์ดนี้เลยนะครับผมเนาะ ซึ่งผมปล่อยออกไปหลายคลิปแล้วนะ 3-4 คลิปแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมออกตัวก่อนนะว่าผมไม่ใช่ ช่างที่ประกอบมันขึ้นมานะไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมเนาะอันนี้คือผมซื้อมาจาก Shopee นะครับผมเนาะในราคา1,000 กว่าบาทนะครับใส่โค้ดใส่อะไรก็เหลือประมาณ900 กว่าบาทนะครับผมเนาะตัวนี้นะก็จะมีพอร์ตทางด้านinput นะครับ ก็จะมีอยู่ 1 2 3 3 terminal นะครับผมเนาะ ก็จะเป็น PV นะครับอันนี้ก็ PV อันนี้ก็ จะเป็นไฟบ้านนะไฟ AC นะครับ LN เนาะ2 terminal นี้นะครับจะเป็นไฟมาจากแผงนะไฟมาจาก PV นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผม ว่าผมลองต่อแผงอะมอร์ฟัสดูนะแผงเดียวนะครับผมเนาะ ดูกันนะครับว่ามันจะทำงานนะไหมนะแผงเดียวนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวมาลองวัดดูแรงดันดูนะครับว่าตอนนี้มัน แรงดันมันเท่าไหร่นะ ครับผมตอนนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะครับแดดก็กำลังจ้าเลยนะครับผมเนาะ10 โมงนะ ใช้แผงมอฟัสแผงเดียวนะ เดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับวันนี้ว่าแผงเดียวนะมันจะเปิดติดไหมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยว run เบรกเกอร์ครับ ติดบอติดนะครับผม run นะไฟแดงติดนะครับเห็นไหม ไฟแดงติดนะ soft start ทำงานแล้วก็ run ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้คือ บอร์ดผสมไฟ run แล้วนะครับผมเนาะไฟติดนะ นี่นะครับไฟติดนะ ตัวนี้คือ output นะ output นะครับออกไปใช้งานนะตัวนี้นะ เดี๋ยวมาวัดแรงดันกันนะครับว่า แรงดันณเวลานี้นะครับ แรงดันมาจากแผงนะมันจะเท่าไหร่นะครับแผงมอฟัดแผงเดียวนะ140 วัตต์นะครับ มาดูกันนะ โอ้โหมา94เลยนะครับ 94.1 บวก93 90นี่นะครับ มา90 กว่าโวลต์เลยนะครับผมเนาะ นี่นะครับ90 กว่าโวลต์เลยนะแผงเดียวนะครับผม แผงเดียวนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มันจะออกกี่โวลต์นะครับแรงดันมันจะกี่โวลต์นะเองนะครับนี่ครับ89นี่นะครับ นี่นะครับ 89.1 นะ นี่นะครับผม เดี๋ยวลองวัดขาเข้าอีกสักรอบหนึ่งดูก่อนครับทำไมขาเข้ามันได้90นะ ผมก็งงอยู่นะครับ ได้90นะครับนี่นะครับขาเข้านะ ได้90โวลต์นะครับ นี่ นะครับ แรงดันมาจากแผงนะ90โวลต์เลยนะ นี่นะครับผม เดี๋ยวดูขาออกครับผมขาออกเท่าไหร่ ได้87นะขาออกนี่ครับ โหสูญเสียไปตั้ง3โวลต์กว่า3โวลต์กว่านะครับนี่เสียไปเลยนะครับ นี่นะครับผม3โวลต์กว่าเลยนะอันนี้คือขาออกนะได้ 87.2 โวลต์นะครับผมเนาะ นะครับก็งงๆอยู่นะ ทำไมมัน ขาออกทำไมมันสูญเสียแรงดัน ไปเยอะขนาดนั้นนะครับตั้ง3โวลต์นะครับแรงดันเข้าอ่ะ90นะครับ90โวลต์นะครับผมเนาะ เวลาออกก็ <laughs> ออกเหลืออยู่87นะครับผมเนาะ นะครับผมคลิปนี้ก็ มาต่อลองดูเฉยๆนะลองใช้งาน ต่อลองใช้งานนะเดี๋ยวผมจะต่อไฟบ้าน LN เข้าไปอีกนะครับผมเนาะลองดูซิว่ามันจะ ออกมาเท่าไหร่นะครับผมเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเวลาต่อนิดนึงครับ เดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมเนาะ ตอนนี้คือผมต่อไฟ AC มานี่แล้วนะครับผมเนาะ เพื่อจะทดลองนะครับว่า ไฟมันจะออกที่เท่าไหร่นะครับผ่านตัวบอร์ดแล้วนะครับผมเนาะ มาลองดูกันนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าไฟเนี่ย220นะเวลาออกเนี่ยมันจะออกกี่โวลต์นะครับผมเนาะเป็นไฟ เข้าเนี่ยเป็นไฟ AC นะเป็นไฟบ้านนะตรงนี้นะครับ แต่พอออกเนี่ยมันจะเป็น DC นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับต่อไฟมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวดูตัวมิเตอร์ตัวนี้ด้วยนะครับเบรกเกอร์อยู่นี่นะ เดี๋ยว run เบรกเกอร์ดูครับ มาแล้วครับ ติดนะครับ soft start ทำงานนะครับบอร์ดทำงานนะ สถานะไฟติดนะครับตอนนี้นะ ไฟตอนนี้คือมาอยู่235นะครับสวิงอยู่นะครับ233ไฟมันไม่สูงอยู่นะครับผมเนาะ ก็ปกติก็ไฟก็220นะ อันนี้คือแรงดันมา230กว่าๆนะครับ ตอนนี้คือนะครับแอมมันเลี้ยงตัวนี้ด้วยแล้วก็เลี้ยงตัวบอร์ดด้วยนะครับก็มันกินอยู่ที่ 0.09 แอมป์นะครับตอนนี้คือวัตต์ขึ้นอยู่ 5.5 วัตต์นะครับผมเนาะ นี่นะครับตอนนี้คือ run ไฟเข้าระบบผสมไฟแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูไฟออกนะครับไฟออกจะเป็นไฟ AC นะผมต่อไว้แล้วนะ เปิดดูครับไฟออกนะโอ้ได้300กว่านะครับ นี่ครับลงนะฮะ320กว่านะครับนี่ครับ อันนี้คือเป็นไฟ DC นะ324โวลต์นะครับนี่นะครับ ก็ ไม่นิ่งนะครับขึ้นลงขึ้นลงอยู่นะครับแต่ก็ยัง ได้อยู่นะครับ300กว่าโวลต์นะตัวนี้ได้อยู่ครับ คือตอนนี้คือผมไม่ได้เอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าผสมนะ ผมเอาไฟจาก ไฟ AC เพียวๆเลยนะครับ เข้าบอร์ดตัวนี้บอร์ดผสมไฟแล้วก็ออกมาเป็นไฟ DC นะครับผมเนาะ นี่นะครับออกมาคือได้อยู่ 323.8.9 โวลต์นะครับผมเนาะ นี่เลยนะ นะครับ ก็เพื่อนๆจะเอาไป DIY ต่อหรือคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคลิปนี้ก็จัดหาตัวบอร์ดเนี่ย มาใช้ได้เลยนะครับจะเอาไป ขับอะไรก็ได้นะครับเอาไป DIY ต่อนะ จะเอาไปขับ ปั๊มน้ำก็ได้นะ ครับคือบอกก่อนนะว่าไฟมันเป็นไฟ DC นะออกมาเป็น DC นะครับ300กว่าโวลต์ นะครับผมเนาะออกมา ไฟเข้าก็คือ238โวลต์นะออกมาก็คือ300กว่าโวลต์เลยนะครับผมเนาะ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับมาต่อให้ดูเฉยๆนะ คือ ก็จะประมาณนี้นะครับมีเพื่อนท่านหนึ่งครับขอมานานแล้วนะครับว่าอยากให้ผมต่อไฟ AC เข้าบอร์ดผสมไฟนะอ่ะเนี่ยครับต่อให้แล้วนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับไฟเข้าก็200กว่าโวลต์นะครับไฟออกก็300กว่าโวลต์นะ320 323ประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ